แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะเคาะแล้วนะคะ เราเที่ยวด้วยกันเฟส4เพิ่มอีก 1.5 ล้านสิทธิ์ เริ่มเปิดจอง 1 กรกฎาคม 2565 คลิปนี้เช็คเงื่อนไขไทม์ไลน์การใช้สิทธิ์ได้ที่นี่ ทั้งดันต่อเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 หลังนายกรัฐมนตรีสั่งกระทรวงการคลัง หาแหล่งเงินทำโครงการเพิ่มอีก 1.5 ล้านสิทธิ์ได้หรือไม่ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะล่าสุดนายยุทธศักดิ์สุภักษรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ได้กล่าวว่าโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 ซึ่งเพิ่มอีก 1.5 ล้านสิทธิ์ จะเริ่มเปิดระบบให้ประชาชนจองใช้สิทธิ์แล้วนะคะ เริ่มเปิดระบบให้ประชาชนลงทะเบียนในวันที่ 27 มิถุนายนนี้ จองที่พักได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 เป็นต้นไป เริ่มเข้าพักได้ตั้งแต่วันที่ 8 กรกฎาคม เปิดให้ลงทะเบียนค่าตั๋วเครื่องบินโดยเป็นตั๋วที่จองและออกเดินทางตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคมนะคะ เปิดให้จองโรงแรมวันสุดท้ายในวันที่ 23 ตุลาคม 2565 เดินทางวันสุดท้ายในวันที่ 31 ตุลาคม 2565 เปิดให้ลงทะเบียนตั๋วเครื่องบินเป็นวันสุดท้ายวันที่ 5 พฤศจิกายน 2565 นะคะ ทั้งนี้ประชาชนต้องเข้าไปกรอกข้อมูลในแอปพลิเคชันเป๋าตังใหม่ เพื่อยืนยันตัวตนตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล PDPA นะคะ ขณะที่นายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้กล่าวว่า นอกจากโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 ที่รัฐบาลจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายที่พักให้ 40% เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวเพิ่มอีก 1.5 ล้านสิทธิ์ วงเงินงบประมาณราว 5,000 ล้านบาท จะเปิดให้ประชาชนจองที่พักได้ตั้งแต่ 1 กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ ทางรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีจะผลักดันโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 โดยได้สั่งการให้นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปพิจารณาหาแหล่งเงินในการทำโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 ซึ่งก็ต้องรอดูว่าจะมีวงเงินเท่าไหร่ และจะทำได้กี่สิทธิ์จะเพิ่มได้อีก 1.5 ล้านสิทธิ์หรือไม่นะคะ มาดูเงื่อนไขผู้ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 นะคะ มีบัตรประจำตัวประชาชนเป็นบุคคลสัญชาติไทย อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน ประชาชนจะได้รับสิทธิ์เมื่อลงทะเบียนสำเร็จ และใช้จ่ายในโรงแรม ร้านอาหาร หรือสถานที่ท่องเที่ยวได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศยกเว้นจังหวัดตามทะเบียนบ้านของผู้ใช้สิทธิ์นะคะ ลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกันที่ www.raothiewduaykan.com นะคะ จากนั้นรอรับ SMS แจ้งผลการลงทะเบียนสำเร็จ ติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังยืนยันตัวตนภาพใบหน้าของผู้สมัครนะคะ จากนั้นจองห้องพักกับโรงแรมพร้อมชำระเงินส่วนประชาชน60%ผ่านทางเว็บไซต์ของโรงแรม หรือโทรสำรองห้องพักกับเจ้าหน้าที่โรงแรมนะคะ หรือ Online Travel Agency OTA ที่เข้าร่วมโครงการได้รับ voucher สำหรับเช็คอินโรงแรมนะคะ อัปเดตเคาะแล้วนะคะสำหรับเราเที่ยวด้วยกันเฟส4 เพิ่มอีก 1.5 ล้านสิทธิ์ เปิดให้เริ่มจองได้ 1 กรกฎาคม 2565